พี่น้องครับ การที่ประชาชนเนี่ย ไม่มีสิทธิ์เลือกสสรโดยตรงเนี่ยผมวิเคราะห์อย่างนี้นะฮะ ผมวิเคราะห์ว่า เอาจำนวนตัวเลขเมื่อการเลือกตั้งปี 66 เนาะ เมื่อปี 66 เนี่ยพรรคส้มเนี่ยได้ มีผู้มาเลือกเนี่ย14 ล้าน พรรคแดงเนี่ยมีผู้มาเลือก10 ล้าน ก็คือ20 กว่าล้านแล้วก็ยังมีพรรคฝั่งที่หัวก้าวหน้าอีกสักล้านหนึ่ง ก็เป็นเท่าไหร่25 ล้าน คราวนี้25 ล้านเนี่ยมันเป็นประชาชนส่วนใหญ่ที่ลงคะแนนเสียง ฝั่งแดงฝั่งส้ม ก็เลยอาจจะเป็นเหตุทำให้ไม่ให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสได้เลือกสสรด้วยตัวเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเลือกสสรสายสีส้มสายสีแดงเข้า มันอาจจะทำให้ไม่ถูกใจใครบางคนหรือไม่ ไม่ถูกใจพวกกลุ่มอีลิทหรือไม่ กลุ่มอีลิทคือกลุ่มคนร่ำรวย กลุ่มพ่อค้ากลุ่มนักธุรกิจ แล้วคราวนี้ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาทั้งที่เราไม่ได้ถามไม่มีใครถาม แต่กลับตั้งธงมาแบบนี้ มันก็สอดคล้องกับความต้องการของอีลิทหรือไม่ ที่เกรงว่าถ้าเลือกสสร ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชนเลือกเนี่ย กลัวว่าเป็น จะได้สสรสายสีส้มเข้ามาเยอะ ถ้าสสรฝั่งหัวก้าวหน้าเข้ามาเยอะ ก็อาจจะมีผลทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ไปเข้าข้างพวกกลุ่มคนร่ำรวยคนมีอำนาจ กลุ่มฝั่งขวาจัดกลุ่มอนุรักษ์นิยม คราวนี้ลุงดิษฐ์ถึงบางอ้อแหละ ทำไมศาลรัฐธรรมนูญ จึง วินิจฉัยมาในสิ่งที่ ไม่มีใครถาม แต่คราวนี้ศาลเขาวินิจฉัยเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เคารพศาลด้วยความเคารพครับศาล นะครับด้วยความเคารพครับ แต่ผมมีความรู้สึกว่าการที่คนไทยเนี่ย หรือปวงชนชาวไทยเนี่ย กินน้ำพริกกินหญ้า กิน ผักบุ้งต้ม เป็นชาวไร่ชาวนาตาสีตาสาหรือไรจึงไม่มีสิทธิ์เลือกสสรได้ด้วยตัวเองอันนี้เป็นคำถามครับเป็นคำถามนะครับ